สวัสดีครับ วันนี้ช่อง NRB KORAT นะครับ เรามันจะมา DIY ตุ้มหูกันนะครับ ตุ้มหูมีตุ้งติ้งนี่ครับ อยากเอาออก เราก็มีอุปกรณ์แค่ว่ากระดาษทรายครีมตัดเหล็กนะครับ มานะครับ เรามาลองวิธีทำกันนะครับ คอยดูนะครับว่าจะทำยังไง เพราะว่าไม่อยากได้ตุ้งติ้งนะครับ มาดูนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตัดเลยครับ จะทำได้หรือเปล่าครับ ไปดูนะครับเพื่อนๆ โอเค เหลือนี้ครับ คม คมอยู่นะครับ เราก็ทำให้เกลี้ยงๆสักหน่อยครับ ทำให้เกลี้ยงๆสักหน่อยครับ โอเคครับ มาทำอีกอันนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ดูครับ คมนี่ครับจะตำหูนะครับ เรากระดาษทรายฝน ไปดูนะครับ เอากระดาษทรายมาฝน ทำให้เกลี้ยงกว่านี้นะครับ ตัดให้ ติดเลยนะครับ จะได้ไม่คม ไปดูนะครับ โอเค แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ไม่มีตุ้งติ้งแล้วนะครับ เหลือแค่กระดาษทรายมาฝนแค่นิดเดียวนะครับ กระดาษทรายฝนให้ สวยๆนะครับ จะได้ไม่ตำหูเวลาใส่นะครับ โอเคครับ นี่ครับดูดีการ DIY นะครับแต่นี้ก็เอาไปใส่ได้เลยครับ ง่ายนิดเดียวครับ แค่นี้ครับ เหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ฝน โอ้อันนี้ยังคมอยู่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ฝนให้มันหายคม ครับผม ฝนให้หายคมนะครับ ครับยังคมอยู่เดี๋ยวทำดีๆครับเดี๋ยวจะได้ไม่ตำหูนะครับ โอเคนะครับ ค่อยๆฝนไปครับ ให้ลบคมให้หมดครับ โอเค เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็ได้ตุ้มหูคู่ใหม่แล้วนะครับ จากการ DIY นะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็กดติดตามหน่อยนะครับ ครับผม เดี๋ยววันหลังผมจะมีวิธีอื่นๆมา ทำให้ดูอีกนะครับ ครับถ้านั้นก็วันนี้สวัสดีนะครับ